ผมว่ามันต้องใช่
คือ เราเราต้องยอมรับจริงนะว่า ทีมชาติเราเนี่ย พอคิดถึงอุ้มเอาอุ้มเป็นมาตรฐานเนี่ย
ครับ
มันขาดแบ็กซ้ายจริงเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
แมนอีซีไม่เอาแม็กซ์สันมาเล่นแบ็กซ้ายหรอก
อืมใช่ใช่ใช่มันเหนื่อย
แล้วเราก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยประเทศเราเนี่ยแบ็กซ้ายไม่มีแล้วเหรอวะ
คือผมว่าไม่ไม่ไม่ต้อง
อ่ะโอเค
เข้าใจป่ะ
ไปเทียบกับไม่ต้องไปเทียบว่าแทนอุ้มได้ไม่ไม่ได้หรอกครับอุ้มมันเล่นอีกแบบนึงอีกคลาสหนึ่งแล้วแต่ว่าคน
ประเด็นนี้ดี
อืม
ที่เข้ามาจะมาเล่นตำแหน่งเนี้ยอาจจะก็ต้องเล่นแบบอื่นเหมือนเหมือนยุคที่ผัดจากพี่โอ่งดุสิตไปก็จะมีพวก พี่เหมียวณัฐพงศ์ก็ไม่ได้เล่นเหมือนพี่โอ่งนะแต่แบบ
ไอ้ไอ้เนี่ย
ใช่แต่แต่
ทดแทนด้วยพลังด้วย
ไอ้
ไม่ไม่แต่แต่เหมียวมันก็ไม่ใช่แบบ
อะไรไป
เองก็เข้าใจว่าถาวรไหม
อืม
คือคือคืออย่างไอโอไออุ้มนี่มันคือเขาเรียกอะไรวะ
เข้าใจพี่มันเป็นสิบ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 ปีเข้าใจ
เออยั่งยืนถาวร
ครับ
เข้าใจ
อ่ะพอพอเรามีอย่างเงี้ย
แต่
อ่าอย่างเช่นพอวิงขวาเนี่ยสมมติอย่างไอ้ยึกเนี่ยนะปั่นฟรีคิกฟรีคิกเนี่ย
อ่า
พอไม่ใช่ยึกปั๊บเออมันก็เล่นได้แต่พอถึงจุดตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยที่เราเคยเห็นทำได้ทำได้ทำได้อะไรเงี้ยเองเองเองเข้าใจไหม
จะคอสจะเปิดอ่าจะคอสจะเปิดมันไม่ได้อืม
เข้าใจเข้าใจพี่
เออประมาณอย่างนั้นเลยอ่ะ
ไม่ที่ผมจะสื่อคือผมไม่อยากให้คาดหวังว่าจะจะใครจะมาแทนอุ้มแล้วให้
อืม
อืม
มันเล่นแบบอุ้มผมว่า
ไอ้นี่ไง
เข้าใจความหมาย
ถ้าคล้ายๆอุ้มเลยนะน่าจะมีอีกสองคนก็คือนี่แหละไอ้จำนงวัดกับไอ้เด็กของโคราชอะที่เองบอกอะ
อ่าก็อ่าธนิสร
อดิศร
เออไอ้ไอ้สองคนเนี้ยแต่
ไพบูลย์กิจเจริญอ่า
ครับ
อนาคตอาจจะแบบไอ้นู่นนะ
กับวรินทร์
อืมอืมอืมก็พอมีแววแต่ถ้าให้ให้ผมมองอ่ะพี่เจ
อ่าอ่า
อืม
ผมอุ้มผมยกไว้อย่างนี้เลยนะมันมีเรื่องออกบอลมีเรื่อง
ใช่ใช่
set piece มีเรื่องอะไรเข้า
ทุก
มันครบ
มาเพื่อ
อย่างครบ
เครื่อง
มีมันมันติดดาวไว้เยอะมาก
เครื่อง
เข้าใจ
คนอื่นเพราะฉะนั้นจะมาทำให้ได้เหมือนอุ้มเลยผมว่ายากแต่
เหมือน
อืม
มันเติมด้วยพละกำลังด้วยด้วยเวแบบพี่เหมียวเวอนุชาแบบขึ้นลงสุดแบบพลังม้า
อืม
อ่า
อย่างนี้ดีกว่าไม่เป็นไร
เห็นนี่เห็นด้วยว่าบอล
อย่าไปคาดหวังว่าแบบ <coughs> ต้องมา invert เหมือนอุ้มมาออกบอลมาเปิดบอล killer pass โอ้โหมันแบ็กซ้ายนะไม่ใช่
ใช่ ใช่
playmaker อุ้มเป็นแบ็กซ้ายแต่เป็น
เออ
playmaker ได้ไงมันไม่ใช่ใครเหมือนอุ้ม
มันคือโบนัสที่เราได้จากผู้เล่นคนหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับมันเป็น
อืม
ถูกไหม
ไอคอนมันเป็นแบบความพิเศษของเขาแล้ว
เออ
มันมันไม่ได้สร้างกันง่ายๆเรื่องพวกนี้
ก็ ก็
แต่จริงเอาที่ชอบอะ
จริงๆผมฝากความหวังไว้ที่เควินมากๆเลยนะกับทีมชาติ
เห็นด้วย
เออ
ไทยนะผมผมอยาก
เห็นด้วย
ใช่
ให้เขามาเล่นครับ
เควินอะพี่ยอมรับว่ามันมันดีจริง
ไม่เควินน้องมันมันไม่สมบูรณ์มันติดตรงนั้นแหละ
แต่ว่าข้อเท้าข้อเท้าเขาเจ็บตลอด
ใช่ใช่
ๆอืม
เราก็รู้ในวงการว่าโอ้โหมันจะเล่นสโมสรนี่แต่ละเกมต้องผ่านอะไรบ้างกว่าจะ
รู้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  ใช่ต้อง
เออ
เล่นได้ใช่ไหม
อืม ใช่แล้วต้องมาหนักกับทีมชาติอีกโอ้โหผม
เออ
อืม
ใช่ใช่เกมคุณภาพของทีมชาติมันอันนี้ต้องบอกให้คนเข้าใจนะไม่ได้ไปแก้ตัวแเควินนะ
เข้าใจเข้าใจ
นะบอลนะคุณภาพทีมชาติกับสโมสรมัน
ครับ ครับ มันอีกอีกแบบนึง
ถูกต้องถูกต้อง
มันทีมสโมสรมีเกมเบาเกมหนัก
ครับครับอืม
บิ๊กแมตช์แต่ทีมชาติเนี่ยต่อให้คุณเจอศรีลังกาเนี่ยบางทีแม่งก็เป็นบิ๊กแมตช์นะ
มันก็ไม่เบาหรอกครับใช่ครับ
ถูกต้อง
เออถ้ามันยิงเขาไม่ได้เนี่ยมันมันมันก็บิ๊กแมตช์เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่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 
ศรีลังกา
อ่าประมาณนั้น